สวัสดีครับ ชื่อตูนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านกลางเมืองคลาสเซ่เอกมัยรามอินทรานะครับ หลังนี้เป็นหลังที่ 2 แล้วที่เลือกใช้บริการของทาง Queen Interior นะครับ เนื่องจากว่าหลังแรกเนี่ยเราก็มีการเห็นโฆษณาของทาง Queen Interior ผ่านทาง Facebook แล้วก็เข้าไปดูผลงานเก่าๆของลูกค้าเนี่ยก็ปรากฏว่าน่าจะเป็นการบริการที่ดี ฝากถึงเพื่อนๆที่กำลังเลือกหาผ้าม่านแล้วก็วอลเปเปอร์นะครับเราอยากให้มองไปถึงเรื่องของการบริการหลังการขายด้วย เพราะว่าถ้าติดเสร็จแล้วแล้วปรากฏว่าติดตามช่างยาก หรือมีการซ่อมเก็บงานไม่เรียบร้อยเนี่ยมันก็จะมีปัญหาปวดหัวตามมานะฮะก็อยากแนะนำให้เลือกใช้บริการของทาง Queen Interior นะครับ ขอบคุณทางบริษัท Queen Interior นะครับที่ช่วยออกแบบดีไซน์ผ้าม่านแล้วก็วอลเปเปอร์นะครับช่วยทำให้บ้านของเราดูสวยขึ้นนะครับ แล้วก็ขอบคุณทางคุณนีเช่นกันนะครับ ที่คอยบริการให้อย่างรวดเร็วฉับไวตลอดเวลานะครับ
ค่ะขอบคุณคุณตูนเช่นกันค่ะที่ไว้วางใจให้กับทาง Queen Interior นะคะ แล้วก็ทางเรายินดีให้บริการอย่างเต็มที่ค่ะ
ครับ